สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาลุยข่าวร้อนกับคุณบรรจงและดิฉันอุมาพรค่ะ
กลับมาพบเราสองคนเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับก็ตรงกับวันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีมติออกมาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับ
ค่ะ
มี การประชุมครม.วันนี้เนี่ยก็ได้มีการ เห็นชอบในร่างระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับว่าด้วยการบริหารโครงการเพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศ ซึ่ง สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีการตรวจพิจารณาแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดำเนินการต่อไปดังนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ให้กำหนด ร่างระเบียบนี้ใช้บังคับเฉพาะโครงการที่ ดำเนินการโดยใช้จ่ายตาม เงินกู้ของพรบเงินกู้ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการอนุมัติออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ให้มีการกำหนดกรอบระยะเวลาในการเสนอโครงการนะครับที่จะใช้เงิน มีการปรับปรุงขั้นตอนการอนุมัติโครงการกำหนดขั้นตอนในการขออนุมัติจัดสรรวงเงินกู้ของหน่วยงานเจ้าของโครงการนะครับ
ค่ะ
แก้ไขเพิ่มเติมขั้นตอนในการดำเนินโครงการภายหลังจากที่ครม.มีมติอนุมัติโครงการแล้ว โดยตัดอำนาจหน้าที่ที่ซ้ำซ้อนกันระหว่างหน่วยงานนอกเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นและสอดคล้องกับระเบียบของสำนักนายก
ค่ะ
และที่สุดนะครับก็ให้ติดตามแล้วก็ประเมินผลโครงการนั้น โดยยังคงกำหนดให้หน่วยงานของเลขานุการกบอ.และกยอ.ทำหน้าที่ดังกล่าวให้สอดคล้องกับระเบียบที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็เป็น ที่ประชุมก็เห็นชอบร่างระเบียบของสำนักนายกนะครับที่ออกมาเป็นรายละเอียดดังนี้นะฮะ
ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือรับทราบเรื่องการดำเนินงานฟื้นฟูเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในกลุ่มประชาชนทั่วไปนั่นก็คือเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาทค่ะ ภาพรวมสำนักงบประมาณจัดสรรงบส่วนนี้สำหรับ 2,600,000 กว่าครัวเรือนเป็นเงิน 13,000 ล้านบาท
ครับ
ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำรวจแล้วแจ้งไปทางธนาคารออมสินแล้วประมาณ 2,36,000 ครัวเรือนเป็นเงิน 10,000 ล้านบาท
ครับ
มีตัวเลขจากเมื่อวันที่ 7 มีนาคมนะคะว่าธนาคารออมสินจ่ายเงิน 5,000 บาทนี้ถึงมือประชาชนไปแล้ว 1,706,000 ครัวเรือนคิดเป็นเงิน 8,530 ล้านบาทค่ะ อันนี้สำหรับ 5,000 บาทที่จ่ายให้เยียวยาแต่ละครัวเรือน อีกส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบก็คือผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SME เสียหายหนักเหมือนกันจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา
ครับ
จนถึงวันนี้การฟื้นฟูธุรกิจ SME เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณธนานุชสงวนศักดิ์ค่ะ มีรายงานวิกฤตฟื้นฟู SME หลังน้ำท่วม วันนี้นำเสนอเป็นตอนแรกค่ะ
กรรมการผู้จัดการบริษัท FEI Thailand จำกัด อาทิตย์กิติพงศ์โกศลพาดิฉันไปดูสภาพของโรงงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของเขา
ก็ อันนี้แนวน้ำท่วมก็ยังอยู่
ที่บ้านสร้างตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อย
ครับแนวนี้ฮะ
จังหวัดอยุธยา ซึ่งได้รับความเสียหายทั้งหมดจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา
ผมนั่งเรือเข้ามาถ่ายรูปไว้ ก็เข้ามาดูครั้งหนึ่ง ก็ยังก็คือช่วงนั้นก็ยังระดับเนี้ยนะฮะยังสูงอยู่เราก็ไม่ได้ลงเข้าไปข้างในเพราะไม่กล้าลงฮะไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราซิลิโคน ยาไว้หมดเลยมันเปิดยาก
ตอนนั้นมีคนงานเท่าไหร่คะโรงงานนี้ที่ทำการผลิตอยู่อะค่ะ
คือหลังสุดตอนที่น้ำท่วมเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ30คน คือก่อนน้ำท่วมก็จะเป็นประมาณสัก50คน
แล้วมันสภาพมันเป็นแบบนั้นนะคะที่เราเห็นในรูปที่คุณอาทิตย์ถ่ายไปเป็นยังไงอะคะ
คือพอมองด้านนอกเนี่ยเรายังก็ยังไม่ได้ ยังคิดปลอบใจตัวเองว่าข้างในเนี่ยคงไม่เข้าเพราะเราบล็อกไว้หมดแล้ว แต่ปรากฏว่ามันมีรูครับมันมีรูจากด้านหลังเนี่ยซึ่งน้ำมันเข้ามา ก็พอตอนที่น้ำแห้งแล้วถึงจะรู้เปิดออกมาแล้วก็คือเสียหายหมดเลย
คือเพราะว่าของคุณอาทิตย์เนี่ยมีลักษณะพิเศษเป็นห้องปลอดฝุ่นเพราะนั้นน่ะเปิดไปเห็นอย่างนั้นคือรู้เลย
ครับก็คือ
ว่าไม่เหลืออะไร
ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อาทิตย์บอกว่ามูลค่าความเสียหายของโรงงานแห่งนี้คิดเป็นเงินประมาณ 10 กว่าล้านบาท ทั้งในส่วนของเครื่องจักรและความเสี่ยงที่ไม่สามารถประกอบธุรกิจได้ โดยที่โรงงานแห่งนี้ไม่มีประกัน ทุกอย่างไม่สามารถฟื้นฟูได้ ทุกอย่างหายไปกับน้ำ ในฐานะผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย คุณอาทิตย์สูญเสีย ความเสียหายมันมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เหมือนกับงานไปกับน้ำเลยครับงาน อนาคต ไปกับน้ำเลยมันเหมือนกับว่าเราเสีย ธุรกิจเราไปทั้งหมดเลย ไปกับน้ำหมดเลย
หลังน้ำท่วมอาทิตย์ตัดสินใจปิดโรงงานที่บ้านสร้างลง และต้องการกู้เงินเพื่อมาฟื้นฟูกิจการที่เหลืออยู่อีกแห่งหนึ่งของเขา ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชีย จะเห็นได้ว่าแม้ที่นี่ไม่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วม แต่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไปด้วย เดิมที่นี่มีคนงานอยู่ 150 คน บริษัท FEI Thailand ซึ่งเป็นบริษัทที่รับจ้างประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ บริษัทอยู่ริมถนนสายเอเชียในเขตจังหวัดอยุธยา บริษัทแห่งนี้ไม่ได้ถูกน้ำท่วมค่ะ แต่ว่าก็ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาอย่างหนักด้วยเช่นกัน เก้าอี้ของพนักงานนี้ถูกยกขึ้นมาบนโต๊ะค่ะ เพราะว่าพนักงานไม่ได้มาทำงาน เนื่องจากไม่มีใบคำสั่งซื้อเข้ามาค่ะ อาทิตย์ตั้งใจกู้เงินเพื่อลงเครื่องจักรใหม่ เขาเล่าว่าที่ผ่านมาได้ไปคุยเรื่องเงินกู้กับธนาคาร 2-3 แห่ง คำตอบที่ได้จากธนาคารก็คือไม่สามารถดำเนินการให้กู้ได้ เนื่องจากธนาคารไม่อยากแบกรับความเสี่ยงในการเกิดหนี้เน่าหรือ NPL ซึ่งนั่นหมายความว่าธนาคารยังใช้การดำเนินการแบบเดิม ไม่ได้ดูเงื่อนไขว่าบรรดาผู้ประกอบการรายย่อยได้ผ่านความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่
ระบบของแบงก์หลังจากที่น้ำท่วมแล้วเนี่ยแน่นอนเรามีเอกสารบอกว่ามีการช่วยเหลืออย่างงู้นอย่างนี้แต่คุณอาทิตย์ใช้คำว่ามันยังเป็นระบบที่ปกติอยู่มันคืออะไรอะคะ
คือจริงๆเนี่ย การช่วยเหลือนะฮะการช่วยเหลือการเยียวยาอะไรต่างๆเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่พิเศษ ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการขั้นตอนการขอกู้หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันควรจะเป็นพิเศษสำหรับผู้ประสบภัยนะถ้าจะช่วยนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือมันยัง มันไม่ต่างจากปกติอะไรทั้ง
คือหมายความว่าทั้งก่อนน้ำท่วมและหลังน้ำท่วมในเรื่องของการไปกู้เงินระบบของขั้นตอนการอนุมัติต่างๆเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม process ก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ต่างจากเดิมเลย
สำหรับอาทิตย์แล้วเขามองว่ามีทางออกในเรื่องของการฟื้นฟูธุรกิจ SME หลังน้ำท่วม เพียงแต่ต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องพิเศษ ไม่ใช่การช่วยเหลือเหมือนช่วงเวลาปกติ
ผมเชื่อว่าทางออกมีครับจริงๆเราไม่ได้ขอเงินนะฮะเราไม่ได้ขอถึงว่าต้องมาช่วยซ่อมแซมให้เราส่วนที่เราเสียหายเพียงแต่ว่าช่วยให้เรากลับมีโอกาสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
SME ก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีอยู่หลายแห่งต้องปิดกิจการไปถาวรเลยนะครับ
ค่ะ
อีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นช่วงนี้เลยก็คือเรื่องของสินค้าราคาแพงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยราคาน้ำมันเอง หรือว่าราคาของสินค้าเกษตรเนี่ยตอนนี้ก็มีราคาปรับตัวสูงขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนดีในส่วนของเกษตรกร แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องหามาตรการในการรองรับนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างปาล์มเนี่ยราคาสูงขึ้นเนี่ยน้ำมันปาล์มต้องสูงขึ้นตาม
ค่ะ
มันจะเกิดปัญหาขาดแคลนด้วย เรื่องนี้นะครับทางพรรคฝ่ายค้านเตรียมที่จะยื่น กระทู้ถามสดไปยังรัฐบาลภายในสัปดาห์นี้นะครับ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคที่แพงขึ้นนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือราคาน้ำมันสูงขึ้นเป็นลำดับ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านบอกจะตั้งคำถามไปยังรัฐบาล ราคาน้ำมันเนี่ยคุณจุรินทร์มองว่าเป็นการผิดพลาดในนโยบายของรัฐบาลที่ไปยกเลิกกองทุนน้ำมัน ยกเลิกไปแล้วก็สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ก่อนรัฐบาลจะเข้ามาบริหารงานเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยตัวเลขยังเป็นบวกอยู่ แต่พอ ไปยกเลิกเสร็จปั๊บ วันนี้ปรากฏติดลบไป 20,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
ปล่อยให้ค่าการตลาดสูงขึ้นมากกว่า 1 บาท 40 สตางค์ส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าเกิดภาวะเงินเฟ้อ จึงมีคำพูดที่ติดปากกันเลยว่าแพงทั้งแผ่นดิน
อืม
ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรมได้อย่างไร
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือนโยบายการรับจำนำสินค้าเกษตรของรัฐบาลอันนี้บอกล้มเหลวฮะเพราะว่า ปรากฏว่าเกษตรกรที่ ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับกว่า 60 จังหวัด รัฐบาลเนี่ยตั้งราคารับซื้อไว้ที่2บาท70 สตางค์แต่ว่าราคารับจำนำจริงที่เกษตรกรได้เงินถึงมืออยู่ที่บาท 30 มันเกิดการโกงกันขึ้นกลางทางนะฮะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องความชื้นเอ่ยทั้งเรื่องลานมันที่เข้าร่วมโครงการเอ่ยก็ไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ทำให้เกษตรกรไร่มันเนี่ยที่จังหวัดระยองต้องขนมันไปเข้าโครงการที่จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
ขณะที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไม่มีลานมันเลยนะฮะสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลนั้น
อืม
ไม่ได้เร่งที่จะแก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้นประชาธิปัตย์ก็เป็น
ค่ะ
พรรคฝ่ายค้านแล้วก็มีครม.เงาติดตามเกาะติดเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวจะตั้งคำถามในกระทู้ถามสดภายในสัปดาห์นี้
ค่ะแล้วก็ประเด็นที่ต่อเนื่องกันมากับเรื่องของราคาสินค้าอุปโภคบริโภคแพงนี้นะคะมีคุยกันอยู่ก็คือเรื่องราคาของมิเตอร์แท็กซี่ จากเดิมตอนนี้สตาร์ท35 บาทคุยกันมาหลายครั้งว่าจะขอปรับขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้ประธานสหกรณ์แท็กซี่ สยามนะคะก็บอกอยู่บอกว่าน่าจะปรับขึ้นประมาณ
ครับ
5% แต่ว่าทางคมนาคมทางกรมขนส่งทางบกบอกว่ายังมีอีกหลายขั้นตอนที่จะต้องผ่านการพิจารณาให้สะท้อนต้นทุนของผู้ประกอบการที่แท้จริงวันนี้คุณนพจักรอัตนนท์ไปคุยกับคนขับแท็กซี่ค่ะว่าถ้าขึ้นจริงๆจะขึ้นเท่าไหร่เขาอยากให้ขึ้นยังไงถึงจะอยู่กันได้ทั้งคนขับทั้งคนนั่ง
ครับ
ติดตามจากคุณนพจักรค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับกรณีการขึ้นค่าแท็กซี่นะครับผมอยู่กับพี่สำเร็จมูระคานะครับซึ่งพี่สำเร็จเนี่ยดูเหมือนจะเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องขึ้นจาก35 บาทขึ้นไปเป็น40หรือ50 บาทนะครับพี่มองว่าไม่จำเป็นใช่ไหมครับเพราะอะไรครับ
ความรู้สึกส่วนตัวผมไม่อยากให้ขึ้น เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปแล้วเนี่ยผู้โดยสารเองจะมีผลกระทบ
ฮะ
และการ เลือกใช้บริการรถนั่งสาธารณะของผู้โดยสารเนี่ยมันมีทางเลือกมากขึ้น
อืม
อย่างเช่นมีรถตู้รถนั่งสาธารณะอื่นๆ รถไฟฟ้ารถใต้ดิน รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถเมล์
ครับ
กับแท็กซี่ก็จะมีผู้โดยสารก็จะหายไป
อืม
ส่วนหนึ่งรายได้เราก็อาจจะลดลงหรือไม่ก็อาจจะ
ครับ
แย่ลงกว่าเก่านะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการขึ้น แต่
นอกจากพี่สำเร็จแล้วคนขับแท็กซี่คนอื่นๆก็มีความเห็นที่หลากหลายในเรื่องการขึ้นค่าโดยสารครับสรุปได้ว่าบางส่วนก็อยากให้คงค่าบริการเบื้องต้นไว้ที่35 บาท บางส่วนบอกว่าถ้าจะปรับก็ปรับขึ้นไปไม่เกิน40 บาทซึ่งทางออกอีกทางหนึ่งคือการขึ้นค่าโดยสารต่อกิโลเมตรอีกอย่างมาก 10% เท่านั้นครับ สาเหตุที่แท็กซี่หลายคนบอกว่าพวกเขาไม่อยากที่จะให้ขึ้นค่าบริการ เกิดจากความกังวลว่าคนจะมาขึ้นแท็กซี่น้อยลงครับ แต่พวกเขาก็ยืนยันนะครับว่าชีวิตของแท็กซี่ทุกวันนี้ก็เป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากรายได้นั้นหาได้ไม่เท่าทันกับรายจ่ายครับเลยว่าตอนนี้ทุกวันนี้ขับแท็กซี่เหลือเงิน เก็บเข้ากระเป๋าวันละเท่าไหร่ ผมถามพี่สำเร็จเนี่ยเขาบอกประมาณ 300-400 ของพี่เหลือสักเท่าไหร่ฮะ
ครับก็ไม่เกินจาก300นะครับวันหนึ่ง200กว่าบาท300อย่างนี้ครับ
300อ่ะพี่ล่ะ
ก็ลดลงมาเยอะฮะ
เหลือเท่าไหร่ครับ
ผมขับแท็กซี่มาประมาณ8 ปี 2 ปีแรกเคยเหลือวันละ500 ถึง 700ลดลงมาตามลำดับ2
ครับ
ปีให้หลังเหลืออยู่400
ครับ
พอมาระยะหลัง2-3 ปีมานี่เหลือ300 200หรือบางวันแทบจะไม่เหลือเลย หรือขาดทุนก็มี
ยิ่งขับรายได้ยิ่งน้อยลง
ใช่เพราะว่าปริมาณรถก็เพิ่มขึ้น
มันรู้สึกวันหนึ่งก็ไม่เกิน300 บาทอะพูดถึงนะถ้า ถัวเฉลี่ยแล้วอะ ตอนนี้ว่ามัน <coughs> มันยังไงอะมันพูดยากเพราะว่า ทุกวันนี้นะอะไรมันก็ขึ้นไปหมดเลยทุกอย่างเลยแล้วไอ้รายรับมันก็น้อยลงรายจ่ายก็มากขึ้นอย่างเงี้ย
คือตอนนี้บอกตรงๆอาชีพแท็กซี่ก็หาวันกินวันนะจะหาเหลือเก็บแล้วก็เป็นเรื่องยากแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วครอบครัวแท็กซี่ก็เป็นคนต่างจังหวัดลูกครอบครัวส่วนมากก็อยู่ต่างจังหวัดหมดนะครับเป็นภาคอีสานอะไรเงี้ยแล้วก็ให้พ่อย่าตายายเลี้ยงไว้ตัวนี้ก็ทำเงินได้ก็ส่งกันไปตัวนี้ก็อย่างที่ลุงโรจน์ว่าเนี่ยบางครั้งก็นอนก็อยู่ในรถกันเลยแต่จริงๆว่าบางคนก็ไม่ได้เช่ารถนะเช่าบ้านหรอกไปอยู่นอนในรถเพื่อรอเข้าคิวออกอะไรอย่างเงี้ยกี่รถแล้วพอมีเงินสักก้อนหนึ่งก็ส่งไปให้ลูกที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือบอก
นี่คือเสียงสะท้อนจากคนขับรถแท็กซี่ที่พูดถึงเรื่องปากท้องของพวกเขากับข่าวคราวการปรับขึ้นราคาค่าแท็กซี่ที่จะส่งผลกระทบต่อคนในวงกว้างอย่างแน่นอนครับ เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพนพจักร กตนนท์เนชั่นทีวีรายงาน
มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งเนี่ยทีแรกก็ทำตัวเป็นพลเมืองดี
ค่ะ
อาสาจะช่วย คนตาบอดในการพาขึ้นรถไฟนะครับจากจังหวัดสระบุรีเนี่ยมาส่งที่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแต่ว่าพอยังไม่ทันถึงปลายทางฮะกลายเป็นคนร้ายซะแล้ว
อ้าว
ทำทีว่าจะช่วยเหลือคนตาบอดแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ย นำคนตาบอดท่านนี้เนี่ยนะครับไปในที่ลับตาคนแล้วก็ลงมือก่อเหตุชิงทรัพย์ได้เงินไป 5,000 บาท
โอ้โฮไปปล้นคนตาบอด
ใช่แล้ว
อา
คนร้ายก็ถูกจับได้แล้วนะฮะวันนี้ทางตำรวจก็นำตัวมาแถลงข่าวนะครับ
ค่ะ
ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ปทุมธานีนะครับแถลงการจับกุมนายธรรมรงค์หรือต้นล้อมการอายุ 36 ปีนะครับเป็นคนลพบุรี ก็ได้ก่อเหตุเมื่อวันที่ 10 มีนาคมประมาณ 3 ทุ่ม โดยก่อเหตุกับชายคนนี้นะครับ คุณประสิทธิ์คงสกุลซึ่งมีความพิการทางสายตาคือตาบอดนะฮะ
ค่ะ
โดย คุณประสิทธิ์เนี่ยไปขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟสระบุรีแล้ว นายธรรมรงค์เนี่ย
เสื้อขาวคนนี้
คนนี้เนี่ยนะฮะทำมาตีสนิทฮะ
ค่ะ
เห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยตาบอดก็ทำทีเป็นพลเมืองดีนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อตั๋วให้นะ
อืม
แล้วก็พาผู้เสียหายเนี่ยขึ้นรถไฟจากสถานีรถไฟสระบุรีบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งให้ถึงที่เลย
ค่ะ
คือทางคุณประสิทธิ์จะไปบ้านพักคนตาบอดในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีก็ต้องไปลงรถไฟที่สถานีบางซื่อใกล้ๆที่สุดแล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ารถไฟเนี่ยไปถึงแค่สถานีรถไฟรังสิตยังไม่ทันถึงบางซื่อเลยนะฮะ
เพิ่งจะปทุมเอง อา
ตัวของนายธรรมรงค์ก็บอกถึงแล้วถึงแล้วเอาลงตรงนี้เลย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จูงผู้เสียหายเนี่ยไปในที่เปลี่ยวลับตาคนแล้วก็ข่มขู่ เอาเงินจากผู้เสียหายได้เงินสดไป 5,000 บาท หลังก่อเหตุหลบหนีนะฮะ ยังมีการเอาไม้เท้าของผู้เสียหายเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ที่ป่าพงหญ้าใกล้ที่เกิดเหตุด้วย
ไม้ ไม้เท้าของคนตาบอดที่เขาจะใช้ในการคลำทางโอ้ใจร้ายจริงๆ
ใช่ เอาไปทิ้งไว้เหมือนกับจะไม่ให้ตามเจอหรือไงนะฮะ
อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ก็หลบหนีไปพร้อมกับเงิน 5,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ทางตำรวจก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด ก็พอจะรู้ทราบหน้าตาคนร้ายนะครับแล้วก็ติดตามจับกุมตัวนายธรรมรงค์มาได้นะครับ
ค่ะ
เจ้าตัวให้การรับสารภาพบอกว่าทำเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ที่ทำไปเพราะว่าต้องการนำเงินไปซื้ออาหารมารับประทาน แล้วก็เอาเงินของผู้เสียหายเนี่ยไปใช้จ่ายหมดแล้ว 5,000 บาทไม่เหลือให้คืนแล้วนะฮะ
อืม ทำไมเร็วจัง โอ้โฮ
ก็
กินข้าวอะไรวันนี้วันที่13ก่อเหตุวันที่10 3วันใช้หมดแล้ว5,000
ไม่รู้ไปทำอะไร ก็โดนข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
ค่ะ
จริงๆต้องโดนข้อหาเพิ่มโทษอีกนะก่อเหตุกับผู้พิการทางสายตามันมีบทเพิ่มโทษอีก
ค่ะ
แต่ว่าต้องสงสารคุณประสิทธิ์จริงๆ 5,000 บาทนี่ก็โดนไปหมดเลย
อืม
แต่ว่าทางตำรวจวันนี้ใจดีนะครับ
ค่ะ
พลตำรวจตรีสมิทธมุกดาสนิทผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็ มอบเงินช่วยเหลือให้ 2,000 บาท
ค่ะ
เอาไว้ใช้จ่าย
บอกว่าเอาเงินที่ได้นั้นไปซื้ออาหารกินซื้อข้าว โอ้โฮสังคมมันยากแค้นขนาดนี้เชียว
ครับ
อย่าว่าแต่คนเลยค่ะคุณผู้ชมคะที่จังหวัดมุกดาหารวันนี้ก็มีรายงานข่าวว่าลิงตีกัน
ลิงตีกัน
ลิงตีกันเพราะภัยแล้ง
อ๋อนึกว่ามันแบบต่างสถาบันกัน
มุก ไม่ใช่แล้ว
ลิงคนละวัด
แย่งอาหารกันล่ะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
คือที่มุกดาหารเนี่ยเป็น1ใน4จังหวัดที่ประสบปัญหาภัยแล้งอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
กำลังร้องขอฝนหลวงอยู่ซึ่งระหว่างนี้ที่วัดป่าศิลาวิเวกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารปกติมีลิงอยู่แล้ว200กว่าตัว
ครับ
มายึดพื้นที่ในวัดอาศัยผู้ใจบุญให้อาหารให้ ตอนนี้ค่ะมีอีก500ตัวที่อยู่ในป่าใหญ่ใกล้กับวัดเจอปัญหาภัยแล้งในป่าไม่มีผลไม้เลยแหล่งน้ำก็แห้งขอดก็เลยอพยพออกจากป่าเข้ามาอยู่ในวัด กลายเป็นในวัดมีลิงอยู่ประมาณ700ตัว
อืม
แล้วเจ้าถิ่นเก่า200ตัวเขาก็ไม่ยอมมาสิเขาก็ครอบครองแหล่งอาหารเดิมอยู่นานนะคะก็เลยเกิดการแย่งชิงอาหารกันฝูงลิงเจ้าถิ่นออกมาทำศึกกับฝูงลิงที่อพยพมาใหม่
ครับ
ได้รับบาดเจ็บกันไปทั้งสองฝั่งเดือดร้อนไปถึงพระสงฆ์ในวัดต้องมาระงับเหตุ
โอ้ อันนี้ศึกวานอนหรือเปล่าเนี่ย
ใช
แล้วมันจะจำได้เหรอว่ากลุ่มใหม่ที่มาเนี่ยไม่ใช่พวกเดียวกันมันแยกออกใช่ไหม
่ ได้เขาแยกออกละนะคะดูสิตีกันขนาดนี้ต้องเข้าไปแยกสงครามลิงนะคะแล้วก็แบ่งอาหารให้กับฝูงลิงที่มาใหม่หลวงตาคำมุปคูโนที่อยู่ที่วัดป่าศิลาวิเวกแห่งนี้บอกว่าลิงเนี่ยเพิ่มทุกวันเพราะว่าภัยแล้งหนักมากขาดน้ำขาดอาหาร
เออ ครับ อ๋อ อืม
ลิงก็เลยมาอาศัยอยู่ในวัด
อืม
วัดเองก็ไม่มีอาหารจะมาเลี้ยงลิงฝูงใหญ่ได้เพียงพอแล้วลิงฝูงนี้เนี่ยพอเกิดปัญหาหิวโหยก็ก่อความวุ่นวายหรือทำลายสิ่งของในวัดจนเสียหายหมดบางวัน
ครับ
เห็นคนเดินผ่านเป็นเด็กเป็นผู้หญิงลิงไปไล่กัด คือจะแย่งอาหารแย่งขนมในมือเขาก็มีญาติโยมผู้สูงอายุที่นำอาหารมาถวายพระในวัดเจอฝูงลิงดักแย่งกินหมด
โอ้ ครับ
เดือดร้อนกันทั่วหน้า
ก็น่าเห็นใจเห็นใจทั้งวัดเห็นใจทั้งลิงด้วยนะเพราะว่าลิงเองก็ต้องทานอ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีให้ทานก็ต้องพยายามหาให้ได้ แล้วก็ยังมีสุนัขอีกเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
โอ้ส่งเสียงเห่าตลอดเลยไม่รู้ว่าช่วยลิงฝ่ายไหน แต่ที่แน่ๆพระเป็นกรรมการ
ค่ะคือเดือดร้อนญาติโยมเนี่ยสิว่าจะเข้าไปทำบุญถือปิ่นโตกันไปเนาะไม่ได้เลยอ่ะลิงมาดักอ่ะ
แยก นะ แล้วเจ้าตัวนี้ทำอะไรเนี่ย เห่าอย่างเดียว
กำลังช่วยยุติสงครามหรือเปล่า
<laughs>
โอ้โหแล้วลิงต้อง700ตัว
ครับ พูดถึงเรื่องของสรรพสัตว์เนี่ยนะฮะพลาดไม่ได้เลยกำลังเป็นเทรนอยู่ตุ๊กแก
ค่ะ หืมมาอีกแล้วเหรอฮะ
มาอีกแล้วช่วงนี้เป็นข่าวบ่อยเพราะว่าตุ๊กแกเนี่ยก็หลายๆคนบอกให้โชคงวดที่แล้ว
โอ้โห นี่ถ้านับตัวเมื่อวานด้วยวันนี้จะเป็นตัวที่4
ครับ ก็ไม่รู้นะฮะมันปรากฏการณ์ เหมือนกันอีกแล้วนะฮะก็คือห้อยหัวลงมา
มาอีกแล้ว อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอามือขาหน้าเนี่ยนะฮะประกบกันคล้ายๆกับกำลังพนมมืออยู่นะครับ
ค่ะ
เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับไปเจอที่ จังหวัดสระบุรีนะครับ บ้านเลขที่71หมู่7บ้านหนองมนตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุธนะครับ
ค่ะ
ก็กำลังอยู่ในท่านี้ คือทางเจ้าของบ้านเนี่ย เล่าให้ฟังบอกว่า ขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังต้มข้าวให้กับสุนัขนะฮะ ปรากฏว่า ทางแม่แล้วก็น้าสาวเนี่ยนั่งคุยอยู่ใต้ถุนบ้านเขามองไปเห็นตุ๊กแกห้อยหัวพนมมืออยู่
ค่ะ
ทีแรกก็นึกว่าเอ๊ะตุ๊กแกตัวนี้มันตายหรือเปล่าเนี่ย พอสังเกตไปสังเกตมาเนี่ยโอ้โหมันกระดุกกระดิกอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็เลย ตามเพื่อนบ้านมาดูคราวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะ
โอ้โห อันนี้แล้วนี่พนมมือค้างนานด้วย
เออ
<laughs>
<laughs> คือ เมื่อวานที่เราเล่าข่าวที่มหาสารคามเนี่ย
ก็มี1ตัว
มีหนึ่งตัวก็ท่านี้แหละแต่ว่า
ค่ะ
มีปรากฏการณ์ที่เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่ามันช่วงนี้ช่วงหน้าร้อน
ค่ะ
ตุ๊กแกพอเวลามันเกาะตามฝาบ้านเนี่ย อากาศร้อนใช่ไหม
ค่ะ
ฝาบ้านก็ร้อนไปด้วย พอมันเกาะเนี่ยมันอาจจะรู้สึกร้อนมือไง
ค่ะ
มันก็เลยถ่ายเทความร้อนด้วยการที่จะเอา
ขาหลังเกาะไว้แล้วก็ปล่อยขาหน้า
ขาหลังเกาะ แล้วก็มาประกบกันเหมือนถ่ายเทความร้อนวิธีการของเขานะฮะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับ
อ่าฮะ
สวดมนต์อะไรใช่ไหม
อ่าฮะแต่ว่าบ้านนี้ที่เขาบอกว่าแหมเขาก็ฮือฮากันว่าแปลกหนึ่งก็คือตุ๊กแกห้อยหัวพนมมือสองคือมาพนมมืออยู่เหนือหิ้งพระ
ครับ อ๋ออยู่เหนือหิ้งพระด้วย
ใช่
อ๋อ
อืม
ตุ๊กแกตัวแรกที่เป็นข่าวที่นครพนมอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นคือเขากำลังทำบุญบ้านแล้วมีพระมา
กำลังทำบุญสืบชะตากันอยู่
สืบชะตากันอยู่ ก็กลายเป็นที่ฮือฮา
ค่ะหลังจากนั้นก็พบมาเรื่อยเลยนะคะตอนนี้ก็4ตัวแล้ว
นะฮะ ครับ
แล้วงวดนี้เนี่ย เป็นข่าวพร้อมกัน3บ้าน3จังหวัด3ตัวบ้านเลขที่ไม่เหมือนกันเลย ลำบากแล้วค่ะ
อย่าไปงมงายดีกว่า
ฟังกันไปนะคะเอาเรื่องสรรพสัตว์ยังเหลืออยู่อีก1ตัวค่ะมีแจ้งมาจากแจ้ห่มจังหวัดลำปางผู้สื่อข่าวบอกว่าชาวบ้านเขากระซิบบอกต่อกันมาค่ะว่าเจอสุนัขประหลาดตัวหนึ่ง
นะฮะ ครับ ครับ
มีดวงตาสีแปลกเหลือเกิน
โอ้โห
นี่เป็นไง
ใส่ อะไรนะคอนแทคเลนส์มั้ย
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> Big Eye Big Eye
นี่ค่ะ เป็นสุนัขของคุณบุญเลี้ยงยอดเงินอยู่ที่ตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะคะคุณบุญเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเจ้าตัวนี้ไว้ชื่อว่าเจ้าแลนอายุเพิ่งจะได้4เดือนเท่านั้นเองสีน้ำตาลมันเป็นสุนัขที่เชื่องแล้วก็ฉลาดมากชอบคลอเคลียกับคนแต่ที่แปลกก็คือดวงตาสองข้างของเจ้าแลนเป็นสีฟ้าขาว
ครับ อืม ครับ
ปกติสุนัขก็ต้องตาดำใช่ไหมก็คือมีส่วนตาขาวด้วยแล้วก็มีตาดำด้วย
ครับ
แต่ตัวเนี้ยตาเป็นสีฟ้าคุณบุญเลี้ยงบอกว่าเจ้าแลนเนี่ยขอเพื่อนมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆฉลาดมากเลี้ยงมาหลายเดือนไม่ได้สังเกตเลยว่าทำไมตามันเป็นสีฟ้าบนขาวเพิ่งจะทราบมาช่วงเดือนกว่าๆนี้เองก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมตาสุนัขเนี่ยมันกลายเป็นสีฟ้าได้ตอนแรกนึกว่ามันมองไม่เห็นไง
อืม เออคล้ายๆกับเป็นต้อเลยนะ
พิการอะไรอย่างนี้ตาบอดสีแต่พอเรียกนำข้าวมาวางเจ้าแลนก็เดินไปกินข้าวได้คือลักษณะไม่เหมือนสุนัขตาบอด
ครับ อืม
แปลกเนาะ
แปลกดีฮะ
ค่ะ
เอามีเรื่องของสัตว์แปลกๆมาเยอะแล้วนะครับมาดูกำหนดการทางการเมืองในวันพรุ่งนี้นะครับก็มี 2-3 ประเด็นที่ต้องติดตามนะครับ
ค่ะ
มีกรณีของนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้ตอน 9 โมงเช้านะครับก็จะบันทึกเทปโทรทัศน์ในการปราศัยเนื่องในวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาตินะครับที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ยังมีกรณีสำคัญอีกกรณีหนึ่งนะครับกรรมาธิการพลังงานพิจารณาเรื่องร้องเรียนให้สอบข้อเท็จจริงกรณีที่บริษัทปตท.จ้างบริษัทไทยคอนซัลแทนท์พับลิกเป็นที่ปรึกษามวลชนสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
คือบริษัทแห่งนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นของคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ ซึ่งตอนหลังเนี่ยคุณณัฐวุฒิบอกว่าได้มีการโอนหุ้นให้กับพี่ชายเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
ตัวเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วแต่ว่าในช่วงที่รับงานประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทปตท.นั้นก็มีข้อกังขาข้อพิรุธหลายอย่างว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ย รับงานเนี่ยได้งบในการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มีเงินสะพัดเยอะทีเดียวนะครับคือพูดง่ายคือคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็รวยจากบริษัทแห่งนี้เยอะพรุ่งนี้เขาก็มีการ
ค่ะ ค่ะ
สอบข้อร้องเรียนตรงนี้นะครับก็มีการเชิญคุณณัฐวุฒิใสเกื้อเจ้าหน้าที่ของปตท.บริษัทไทยคอนซัลแทนท์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของบริษัทแมสมีเดียนะครับเข้าชี้แจง ที่รัฐสภาตอน 10 โมงเช้าด้วยนะครับ
ค่ะ 10 โมงเช้าเหมือนกันกรรมาธิการ ชุด ตรวจสอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คุยกันอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้แล้วก็มีพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงประสานความร่วมมือในการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับคนสัญชาติไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศกับรัฐมนตรีมหาดไทยนะคะ
ครับ